สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ก็ตอบคอมเมนต์มีเพื่อนๆสงสัยแล้วก็ถามเข้ามาว่าเราประกอบวาล์วเสร็จสรรพเรียบร้อยเราสามารถตั้งวาล์วได้เลยไหมโดยที่เราไม่ต้องตั้งมาร์กโดยที่เราไม่ต้องประกอบบนตัวรถ นะครับคำตอบก็คือสามารถทำได้นั่นเองนะครับ แต่การที่เราจะทำนั้นนะครับ แต่การที่เราจะทำนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรานะครับจะต้องรู้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือตำแหน่งมาร์กนะตำแหน่งมาร์กนะ อย่างเช่นเวฟ110 i เนี่ยเห็นไหมมาร์กมันจะต้องตั้งขึ้นบนเท่านั้น มาร์กตั้งขึ้นบนนะครับ มันก็เป็นจังหวะอัดนั่นเอง ทีนี้นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีประสบการณ์หรือว่าเราพลาดแคมมันเลื่อนไปอย่างเงี้ย แคมมันเอียงไปปั๊บตรงนี้เมื่อแคมเอียงมาเนี่ยนะ ตรงนี้มันขยับไม่ได้ใช่ไหม วาล์วไอเสียเนี่ยมันขยับไม่ได้ นะครับ เราก็ไปคลายออกคลายออกนะครับ ตั้งให้พอดี พอเราไปประกอบใช้งานจริงวาล์วห่างมันดังนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรนะครับ ในการตั้งมาร์คให้ตรงก็คือเนี่ยมาร์คจะต้องชี้ไปด้านหน้าเสมอนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูที่แคมนะ ในเมื่อนะครับ อันนี้เป็นแคมของโซนิกนะ ในเมื่อนะครับเราอยากจะทำการปรับตั้งมาร์กนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนี่มาร์กชี้ขึ้นบนนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่วงจังหวะอัดนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า แคมของเราตกไปซ้ายหรือว่าตกไปขวาเนี่ยมันจะไปยกกระเดื่องไว้ ถ้าเรามาตั้งตำแหน่งนี้ โอเคละนะครับ มันจะกลายเป็นวาล์วห่างนั่นเองนะครับ ดังนั้นต้องใช้ประสบการณ์พอสมควร เราต้องตั้งมาร์คให้ตรงนะครับ ตั้งมาร์คชี้ขึ้นบนก่อนนะครับ เราถึงจะทำการปรับตั้งวาล์วได้นะ ตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง FC ครับ